สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หน่อย บุษกรจับได้สามีเคน ธีรเดชแอบซุกลูกไว้ หากพูดถึงครอบครัวคนบันเทิงที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานคงจะขาดครอบครัวของพระเอกตลอดกาลอย่างเคน ธีรเดชกับภรรยาหน่อย บุษกรนักแสดงผู้จัดคนเก่งไปไม่ได้ซึ่งถ้านับถึงปัจจุบันทั้งคู่ก็แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันมา14 ปีแล้วอีกทั้งครอบครัวก็มีลูกชายอีก2คนคือน้องคุณคุณธรรมกับน้องจุนทิปไตยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจเติมเต็มความสุขมากขึ้นไปอีกนับเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นแฟนหลายคนยกให้เป็นต้นแบบรักนิรันดร์โดยก่อนหน้านี้เคนหน่อยได้ควงกันมาย้อนเรื่องราวความรักเมื่อ 21 ปีก่อนหน่อยเล่าว่าตอนนั้นเรา 30 แล้วต้องหาความมั่นคงในชีวิตแล้วเราจะมาเด็กๆจะลอยไปลอยมาคบกับคนไปทั่วเราก็ไม่อยากวันหนึ่งบอกเลิกด้วยนะไปบอกเขาว่าเราไม่พัฒนาความสัมพันธ์แล้วเราเป็นพี่น้องกันแบบนี้ดีกว่าเพราะไม่รู้อนาคตจะยังไงคบกันปีหนึ่งเธอมาบอกเลิกฉันกลางคันหรือปีที่2เธอมาบอกเลิกฉันแต่เขาก็บอกว่าอย่าคิดอย่างนั้นถ้าจะเลิกกันให้เลิกที่เขาไม่ดีอย่ามาเลิกเพราะว่ามันจะไปต่อไม่ได้ให้โอกาสเขาหน่อยเคนเล่าต่อว่าวันนั้นเขาพูดในเรื่องของอายุก็เลยบอกไปว่าอย่าเลิกกันเพราะเรื่องอายุให้เลิกกันเพราะเคนเป็นคนไม่ดีหรือทำอะไรที่เขาไม่ชอบก็ให้เลิกกันแบบนั้นดีกว่าแต่ถ้าให้เลิกเพราะอายุเราต่างกันเคนว่ามันไร้สาระให้ดูไปก็คบกันไปเนี่ยแหละปัญหาชีวิตคู่มันก็มีแหละครับแต่เราไม่ได้มีปัญหากันเรื่องผู้หญิงถ้าเป็นสามีภรรยากันมันต้องเถียงกันเรื่องไร้สาระเท่านั้นไม่อย่างนั้นมันจะไม่สนุกคนเราจะรักใครผมว่าง่ายแต่ถ้าจะรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เราไว้ใจอันนี้ยากกว่าถามว่าใช้เวลากี่ปีผมไม่เคยนับแต่คบกับเขามาก็20 กว่าปีแล้วต้องฟีลดื้อกับภรรยาบ้างซุกบ้านซุกรถไว้แล้วค่อยบอกทีหลังเมื่อก่อนเคยแอบซื้อรถรวมถึงบ้านที่ญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสมัยก่อนซื้อรถจะฝากเอาไว้ที่บ้านเพื่อนเพราะที่บ้านจอดไม่พอเขาก็ไม่ได้จับได้นะแต่พอดีว่าเพื่อนบอกว่าไม่ให้จอดไว้ที่บ้านแล้วก็เลยขับกลับบ้านมาเนียนๆพอคุณหน่อยถามก็บอกว่ากำลังเล็งๆอยู่เอามาลองก่อนแล้วค่อยบอกซื้อเถอะแต่จริงๆซื้อมา2 ปีแล้วก็ค่อยๆบอกเขาถามว่าแอบซื้อไว้กี่คันเจ้าตัวตอบว่า5คันเป็นรถโบราณเพราะชอบตอนนี้ก็เหลือแค่คันเดียวที่เก็บไว้เพราะขายทิ้งไปหมดแล้วส่วนบ้านที่ญี่ปุ่นก็บอกทีหลังเหมือนกันเริ่มจากไปเที่ยวกับคุณหน่อยที่ฮอกไกโดมันก็เงียบๆดีก็เคยบอกเขาว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสจะซื้อบ้านที่นี่เขาก็น่าเฟลนิดนึงแล้วบอกว่าทำไมไม่ไปซื้อบ้านที่ปารีสแต่มันมีอีกไงที่ผมซื้อไว้อีกหลังนึงก็ซื้อที่ฮอกไกโดเหมือนกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ